รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2560 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 7 พฤศจิกายน 2564 มีทั้งสิ้น 6 มาตรา สาระสำคัญอยู่ที่การเลือกตั้งสสจากการเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวเป็นการเลือกตั้งแบบบัตร 2 ใบกำหนดให้มีสสระบบเขตเลือกตั้ง 400 คน ระบบบัญชีรายชื่อ 100 คน ร่างแก้ไขนี้เสนอโดยพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยสนับสนุนและพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้คัดค้าน ว่ากันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวนั้นพรรคการเมืองขนาดใหญ่สมประโยชน์กันทุกพรรค การบังคับใช้รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขส่งผลให้คณะกรรมการการเลือกตั้งต้องร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสให้สอดรับกับรัฐธรรมนูญกำหนดวิธีการแบ่งเขตเลือกตั้งที่เพิ่มขึ้นมาอีก 50 เขตสสบัญชีรายชื่อลดจาก 150 คนเหลือ 100 คนกำหนดวิธีคำนวณสสระบบบัญชีรายชื่อจากเดิมที่คำนวณแบบจัดสรรปันส่วนผสมจากการเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวจนทำให้มีปัญหาสสปัดเศษเกิดรัฐบาลผสม 20 พรรครวมถึงปัญหาการยุบพรรคการเมืองเพื่อเข้าไปเป็นสสบัญชีรายชื่อในพรรคขนาดใหญ่แบบไม่ต้องมีลำดับทำลายหลักการคำนวณสสพึงมีที่บัญญัติไว้ แต่แม้ว่าการคำนวณสสบัญชีรายชื่อตามระบบเลือกตั้งใหม่จะมีเกณฑ์คะแนนผู้ออกเสียงเลือกผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคต่อผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ1คนไว้อย่างชัดเจนแต่จำนวนผู้ลงสมัครเลือกตั้งที่ไม่ถึงเกณฑ์ก็เป็นปัญหาถ้าหากว่าผลการคำนวณรอบแรกได้สสปาร์ตี้ลิสต์ไม่ครบตามจำนวนที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองขนาดเล็กต้องการให้แก้ปัญหาที่กำหนดไว้ในมาตรา 40 วงเล็บ 4 ว่าหากคำนวณสสบัญชีรายชื่อรอบแรกได้ไม่ครบให้นำเศษคะแนนที่เหลือของพรรคการเมืองที่มีสสบัญชีรายชื่อจากการคำนวณรอบแรกมาคำนวณอีกครั้งนี่ทำให้เป็นปัญหาตามมาว่าไม่เป็นธรรมกับพรรคการเมืองที่ไม่มีสสบัญชีรายชื่อจากการคำนวณในรอบแรกแต่มีคะแนนที่มากกว่าเศษเหลือของพรรคการเมืองที่มีสสบัญชีรายชื่อในการคำนวณรอบแรกที่นำมาใช้ในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อรอบสอง โดยพรรคเหล่านั้นต้องการให้เปลี่ยนวิธีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อรอบสองให้ทุกพรรคการเมืองมีโอกาสได้สสบัญชีรายชื่อที่เหลือจากการคำนวณรอบแรกด้วย ซึ่งการคำนวณสสบัญชีรายชื่อรอบสองแม้จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่นำมาใช้คำนวณจะน้อยกว่าเกณฑ์มาตรฐานก็ไม่ถือเป็นสสปัดเศษแต่ทำให้คะแนนที่ประชาชนเลือกพรรคการเมืองนั้นๆมาไม่ตกน้ำขณะที่ร่างพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองมี4มาตราสาระหลักเกี่ยวกับการลดจำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์ลงจาก150คนเหลือ100คนและให้สมาชิกในการประชุมสาขาพรรคการเมืองสามารถลงชื่อเลือกผู้สมัครได้ไม่เกินคนละ10รายชื่อ